ผ่านไป 3 สัปดาห์แล้วหลังจากที่ยานอวกาศเสิ่นโจว 17 ของจีน ได้ขึ้นสู่อวกาศเพื่อไปปฏิบัติภารกิจที่สถานีอวกาศนานาชาติเทียนกง ตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา พบว่าลูกเรือทั้ง 3 คนสามารถปฏิบัติภารกิจได้ดี โดยมีระยะเวลาการปฏิบัติภารกิจราว 6 เดือน ลูกเรือทั้ง 3 คนประกอบด้วยถังหงโป เกิดปี 1975 ซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการในภารกิจนี้ ถังเซิ่งเจี๋ย เกิดปี 1989 เป็นนักบินอวกาศหน้าใหม่และมีอายุน้อยที่สุด และเจียงซินหลิน เกิดปี 1988 ซึ่งเป็นนักบินอวกาศหน้าใหม่เช่นกัน ภารกิจประจำวันของลูกเรือทั้ง 3 คน คืองานขนย้ายอุปกรณ์ออกจากสถานีอวกาศเพื่อการทดลองอวกาศ รวมถึงจัดการและบำรุงรักษาอุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในระยะยาว ทั้ง 3 คนยังได้ฝึกฝนทักษะการแพทย์ รวมถึงออกกำลังกายบนลู่วิ่ง เพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางกายและตอบสนองต่อความท้าทายในอวกาศ นอกจากนี้พวกเขายังต้องรับหน้าที่ถ่ายภาพที่น่ามหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในอวกาศด้วย และในอีกไม่นานพวกเขาก็จะได้ออกไปทำภารกิจนอกยานอวกาศด้วย